พามาชมนะคะชีวิตน้องหอยนะคะ นี่นะคะลิลลี่ลาล่านะคะ ลิลลี่ลาล่านะคะ น้องแอลอยู่นู่นนะคะ จะมีนะคะชื่อแอลนะคะหนึ่งตัว แล้วก็น้องลิลลี่นะคะ นี่อยู่ในนั้นเป็นน้องเล็กนะคะอยู่ข้างในนะคะ นี่เขาชอบดูแบบนี้แหละค่ะเห็นไหมคะเขาจะดูเขาจะรู้เนี่ยเขาคนมองหน้าเราเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ยพอเขาดูตัวกระจกนะก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะนี่โอ้โหมาฟังเหรอฟังอะไร สู่เจ้าจะฟังอะไร นู่นนั่นก็สันโดษอยู่ตรงนู้นเลย วันนี้จะพามาชมชีวิตของเขาเนาะ เป็นแบบธรรมชาตินะคะสร้างบ้านให้เป็นแบบธรรมชาตินะคะมีสัตว์น้อยๆนี่นะคะนี่นะเขาจะเผลอมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ ลิลลี่ ลิลลี่ลิลลี่ นี่เห็นไหมคะ เป็นธรรมชาติของเขานะ เนี่ยเขาจะติดตรงแบบว่าชอบกระจกนะคะ เขาจะติดตรงกระจกเลยนะคะ นี่นะคะน้องลิลลี่ลานะลาล่าลูลูเลย นะคะนี่นะคะ ค่ะไปดูน้องอีกหน่อยนึงเนี่ยนี่ลอยไปแล้วค่ะเขาไปเร็วมากเลยนะดูดิชีวิตของเขานะคะนี่นะคะเขาคืบคลานไปเร็วมากเลย นี่นะคะชีวิตของเขานะคะคืบคลานไปทีละน้อยเขาจะไปหานั่นนะคะ ลิลลี่ ลาล่าอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จะมีนะคะมีสามพี่น้องนะคะ มาดู คุณลาล่า นี่เผลอยิ้มลาล่า ลาล่าเธอเผลอยิ้มอะไรเนี่ยลาล่าเขาจะรูปร่างจะอ้วนใหญ่กว่านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะชีวิตของเขาเราไม่หยิบเขาแล้วปล่อยเขาธรรมชาตินะคะ เขาแบบว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้นะคะเขาก็จะเหมือนเขาจะรู้เนาะเขาจะรู้นะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ สามสาวชูเชิญ นี่ค่ะ ชอบเล่นอยู่ในนี้นะคะเขาจะอยู่คนละมุมนะคะ คนละมุมนะคะ จะดูน้องสุดท้องไหมคะ นี่น้องสุดท้องอ่ะคนที่สี่นี่เล็กสุดเลยนะคะ จะอยู่ติดเลยน้องสุดท้องนะคะจะอยู่ติดตรงนี้เลยออกมาเลยออกมาเลย สู่เจ้าออกมาเลย แอนนาออกมาเดี๋ยวนี้เลยตัวเล็กชื่อแอนนา แอนนาออกมาเร็วๆแอนนาเราก็จะพาดูชีวิตน้องหอยทุกวันนะคะว่าเขาคืบหน้าเป็นแบบไหนนี่นะคะนี่คือที่คืบคลานนะเห็นแต่หน้านะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขเพลิดเพลินไปกับ น้องนะคะน้องๆหอยนะคะค่ะมีทั้งตอนนี้มี4พี่น้องแล้วค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ